กรรมบันดาล ตอน เณรสร้างบาป เรียบเรียงโดยบุญร่วม พรหมมี รัตติกาลมืดทะมึนปกคลุมพื้นพสุธา ลมยามดึกกรรโชกใบโพธิ์เสียงเกรียวกราว ฟังแล้วให้เกิดขนลุกขนพองไปทั่วทั้งร่าง คล้ายวาจาอันอ่อนโยนนิ่มนวลครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า ร้องเตือนก่อนจะปรินิพพานว่า ผู้เบียดเบียนสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย ค่ำคืนดึกดื่นเช่นนี้ มนุษย์และเดรัจฉานบางเหล่า ต่างหลับใหลไปกับม่านวิกาล ไอ้โต้งไก่วัด และไก่สาวอีกสี่ตัว ต่างก็หลับใหลอย่างมีความสุข อยู่ใต้พุ่มมะขามเทศริมรั้วข้างศาลาใหญ่ มันไม่ได้ระแวงหรือกลัวอันตรายอันใดจะเกิดกับมันเลย เพราะมันต่างสำนึกว่าอยู่ในขอบเขตของผู้มีศีล คงไม่มีใครหรอกที่จะใจร้ายมาทำปาณาติบาตแก่มัน ในที่ของวัดซึ่งมีแต่ความร่มเย็น ท่ามกลางความมืดแห่งรัตติกาล มีเพียงแสงไฟลำเล็กๆ จากกระบอกไฟฉายในมือของสมณะผู้ชื่อว่าสงบแล้ว แสงไฟลำนั้นสะกดจับนิ่งอยู่ที่ตัวไอ้โต้งอย่างไม่เบือนไปทางอื่น ห้านิ้วข้างขวาอันหยาบกร้านเหมือนคีมเหล็กของสามเณรน้อย ยื่นออกไปข้างหน้าอย่างกะเกณฑ์ที่หมาย คือไอ้โต้งไก่หนุ่ม ทันใดนั้นมือของสามเณรก็รวบปีกสองข้างเข้ากับลำคอไอ้โต้งอย่างแม่นยำ โดยไม่มีเสียงร้องสักแอะเดียว เสียงพระบวชใหม่ท่องคาถาบาลีดังมาจากหน้าโบสถ์ว่ากุศลาธัมมา อกุศลาธัมมา ถ้าคนฟังแปลออกก็จะรู้ว่าเป็นบทคาถาสวดส่งคนตาย ให้รู้ว่ากุศลธรรมและอกุศลธรรมเท่านั้นที่ทุกคนจะมีติดตัวไปเมื่อตายแล้ว เสียงนั้นดังมาเป็นระยะระยะตามคลื่นลมยามดึก สลับกับเสียงพัดของใบโพธิ์ ไอ้โต้งตัวใหญ่น้ำหนักกว่า 4 กิโลกรัม ถูกหิ้วปีก รวบคอไปในลักษณะทรมาน ก่อนที่จะถูกทำปาณาติบาตกลางป่าช้าที่เก่า มันได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัสในการนำไป พยายามดิ้นรนหาอิสระอย่างสุดความสามารถ มันเอาเท้าตะกายอากาศอยู่ขวักไขว่ โดยไม่มีโอกาสรู้เลยว่า ผู้ที่บีบปีกกำคอมันอยู่นี้เป็นใคร ฆราวาสหรือนักบวช ในลักษณะเช่นนี้แม้มันตายก็ไม่ยินยอมพร้อมใจเด็ดขาด บนคูสระน้ำขนาดใหญ่ของวัดที่พระเณรเถรชีและชาวบ้านใช้บริโภคอุปโภค ไอ้โต้งไก่เคราะห์ร้ายถูกขัดปีก มัดขาทับคอไว้ด้วยไม้หน้าสาม ยาวกว่า 3 วา แม้มันจะดิ้นรนสักปานใดก็ขยับได้เพียงร่าง ส่วนคอถูกทับด้วยไม้ตั้งแต่แรกเริ่มไอ้โต้งสิ้นอิสระ ก่อนจะถูกนำมาถึงคูน้ำขอบสระนานกว่า 15 นาที ก่อนลมหายใจสุดท้ายจะขาดสะบั้น ลาก่อนร่างกายอันเป็นสุดที่รักของข้า อีกกี่แสนกี่ล้านชีวิตของพวกข้าจึงจะพอเพียงต่อความหิวกระหายของมนุษย์ กลางป่าช้าที่ใช้เผาและฝังมนุษย์ซึ่งตายแล้ว หลายคืนมานี้ถูกเณรน้อยร่างใหญ่บึกบึนกำหนดเป็นสถานที่ทำไก่อบฟาง คืนนี้ก็อีกเช่นเคย สุสานที่ใช้เผาและฝังมนุษย์ ก็กลายมาเป็นโรงครัวสำหรับประกอบอาหารของสามเณรน้อย เพียงแต่คืนนี้ต่างกับหลายคืนก่อน คืนนี้เณรน้อยมีเพื่อนร่วมกระทำปาณาติบาตและวิกาลโภร่วมกันอีกหนึ่งคน เณรที่ร่วมก่อกรรมชั่วกับเณรน้อยคืนนี้ก็คือเณรเล็กที่บวชมาได้ 1 พรรษา เณรเล็กไม่ได้เป็นคนจับไก่และฆ่าก็จริง แต่ร่วมรู้เห็นร่วมทำร่วมกิน ย่อมขาดจากศีลเช่นกัน เมื่อทั้งสองกินไก่อบฟางอิ่มหนำแล้วก็กลับวัด แต่ก็เข้านอนกุฏิไม่ได้ เพราะถูกล็อกกุญแจ ทั้งสองจึงต้องอาศัยนอนกันบนหอระฆัง แล้วก็รีบพากันตื่นแต่เช้าหลบเข้ากุฏิครองผ้าออกบิณฑบาต เนื่องจากพระเณรมีมาก จึงไม่ค่อยมีใครสังเกตกัน รุ่งอรุณของวันใหม่แสงเงินแสงทองกำลังเบิกฟ้า ศิษย์แห่งตถาคตผู้ทรงศีลออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ เณรน้อยและเณรเล็กผู้ทุศีลก็ออกบิณฑบาตเช่นกัน ทำดีและทำชั่วแม้ไม่มีใครรู้เห็นก็ตาม ตัวเองย่อมรู้เห็นทั้งนั้น เลือดเนื้อไก่โต้งถูกเณรน้อยเณรเล็กกลืนกินไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว และน้ำตาหยดสุดท้ายของมันก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นดินก่อนตายแล้วเช่นกัน พื้นดินซึ่งมันเคยใช้สองขาคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินวันแล้ววันเล่ายังไม่มีวันเบื่อหน่าย หยาดน้ำตาของไก่ได้ซึมผ่านธุลีดินลงไปแอบซ่อน รอแสงอาทิตย์ยามเช้าเปล่งรัศมี เพื่อที่จะได้ระเหยกลายเป็นไอ เกาะตัวเป็นหมู่เมฆปนอยู่บนท้องฟ้า รอวันเวลาที่จะกลั่นเป็นหยดน้ำตา รินลงมาสู่เบื้องล่างอีกวาระ อนิจจาก้อนเมฆแห่งความเจ็บปวด อนิจจาสายฝนแห่งความรวดร้าว มันถูกกินไปนานแล้ว มันหยุดสะอื้นไปนานแล้ว แต่น้ำตาของมันยังคงเฝ้าวนเวียนร่ำร้องมิรู้วาย แปรสภาพผสานไปกับพายุ ปนไปกับฟ้าคะนองจนกว่าจะถึงวันนั้น วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาล และกาลเวลาที่ผ่านไปย่อมกลืนกินสรรพสัตว์และตัวของมันเอง ผลการสอบปริยัติธรรมปีนั้นตกมา ปรากฏว่าเณรน้อยสอบตกอีกเป็นปีที่ 3 ส่วนเณรเล็กสอบได้นักธรรมตรี แต่ด้วยบุญบารมีไม่พอที่จะอยู่ในเพศนักบวช เณรเล็กจึงอำลาผ้าเหลืองในปีนั้น ปีพุทธศักราช 2514 เพราะการที่เขามองไม่เห็นสัจธรรมอันจะนำให้พ้นทุกข์ เณรเล็กหรือเด็กชายเล็กอายุเพียง 15 ปี ต้องไปช่วยพี่ชายทำไร่อยู่อำเภออรัญญประเทศ กลางปีพุทธศักราช 2514 เด็กชายเล็กหรือสามเณรเล็กในอดีต ได้กลับอำเภอลำปลายมาศเยี่ยมญาติ แต่ก็ไม่ลืมไปหาเณรน้อยเพื่อนเก่าที่วัด แต่เมื่อไปถึงวัดก็ได้รู้ว่าเณรน้อยได้ลาสิกขาบทไปแล้ว ได้ไปทำงานอยู่ที่โรงเลื่อยแห่งหนึ่งในอำเภอลำปลายมาศ และได้รับเคราะห์กรรมจากการทำงานเมื่อ 3 วันก่อน ก่อนที่เด็กชายเล็กจะมาถึง พอรู้ข่าวเด็กชายเล็กก็ไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ คงเป็นเพราะกรรมชั่วที่หนุ่มน้อยได้ทำไว้กับไก่โต้งครั้งเป็นสามเณรขณะทำงานแบกเสาอยู่ในโรงเลื่อย หนุ่มน้อยก็ถูกเสาไม้ตะเคียนขนาดหนากว่า 10 นิ้ว ยาว 9 ศอก ทับคอและหัวกะโหลกร้าว อาการสาหัส เด็กชายเล็กเห็นเพื่อนเก่าในสภาพบาดเจ็บ ถูกพันด้วยผ้าก๊อซทั่วศีรษะและคออยู่ในคอกของเตียงคนป่วย อาการคลุ้มคลั่งร้องเพ้อเจ้อตลอดเวลา น่าสมเพชเวทนายิ่งนัก เย็นวันนั้นเด็กชายเล็กก็เห็นการตายของเพื่อนอย่างน่าสลดใจ หนุ่มน้อยดิ้นทุรนทุราย เอามือกุมคอตัวเองเป็นพัลวัน น้ำลายฟูมปาก ตายในสภาพอันน่าอนาถ ไม่มีใครรู้ลักษณะการตายของหนุ่มน้อย นอกจากหนุ่มเล็กผู้เป็นเพื่อน เขารู้ดีว่าการตายเช่นนี้เป็นลักษณะเดียวกันกับไอ้โต้งไก่วัดตัวนั้น เพราะเขาจำมันได้ดี เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเข็นศพหนุ่มน้อยเข้าห้องดับจิต ท่ามกลางอากาศเยือกเย็นในห้องดับจิต ทำให้หนุ่มเล็กนึกถึงคืนนั้น คืนลมพัดใบโพธิ์ คืนพระใหม่ท่องกุศลธรรมา เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในโสตประสาทของหนุ่มเล็กมิรู้วาย กรรมดีและกรรมชั่วเท่านั้นจะติดตามหนุ่มน้อยไปโลกหน้า ท่านผู้ฟังที่เคารพ ทำชั่วไม่ต้องรอชาติหน้าชีวิตหน้า เพียงชาตินี้ชีวิตนี้ก็ให้ผลแล้ว ดังเช่นอดีตสามเณรน้อย กรรมตามมาทันแล้วในชีวิตนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้าให้เสียเวลากันเลย อดีตสามเณรน้อยอำลาโลกมนุษย์ไปแล้ว ส่วนหนุ่มเล็กอายุ 15 ปี ในปีพุทธศักราช 2514 ก็คือข้าพเจ้าผู้เขียนเอง ซึ่งขณะนี้ก็รับผลกรรมอยู่ กรรมจากการร่วมรู้เห็น ร่วมกระทำปาณาติบาตร่วมกันในคืนนั้นยังไม่ให้ผล แต่ที่ข้าพเจ้าต้องรับกรรมอยู่ในเวลานี้ เป็นผลแต่กรรมใหม่ คือกรรมจากการฆ่าคน ผู้เขียนรับกรรมมาแล้ว 9 ปีเศษ ทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกบนเมืองมนุษย์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2519 เป็นต้นมา ข้าพเจ้าสำนึกเสมอว่า อกเขาอกเรา ชีวิตเขาเขาก็รัก ชีวิตเราเราก็รัก ทุกคนทุกตัวที่เกิดมาย่อมรักตัวกลัวตายทั้งนั้น โดยเฉพาะเดรัจฉานมันรับทุกขเวทนามากพอแล้ว ที่ต้องเกิดเป็นสัตว์ เราซึ่งเป็นมนุษย์ผู้เรียกตัวเองว่าสัตว์ประเสริฐ ยังจะเบียดเบียนพวกมันอีกหรือ เรื่องของหนุ่มน้อยในอดีต และเรื่องของหนุ่มเล็กในปัจจุบัน คงเป็นอุทาหรณ์ที่ดีแก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ปกติพื้นดินเป็นที่เพาะปลูก คือผืนนาก็ชอบให้คนไถ เป็นไร่ก็ชอบให้คนพรวน เป็นสวนก็ชอบให้คนขุด จึงจะเพาะปลูกพืชพันธุ์งอกงามได้ จิตใจก็เช่นเดียวกัน ผู้เขียนได้รับการฟื้นฟูบ่อยๆ จากท่านอนุศาสนาจารย์เรือนจำคลองไผ่ ฤดูเข้าพรรษาข้าพเจ้าก็ร่วมรักษาอุโบสถศีลกับพี่น้องผู้ต้องขังที่มีจิตศรัทธาทุกครั้ง ขณะที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวนี้เป็นปีที่ 3 ของการเรียนปริยัติธรรมและรักษาศีลแปดของข้าพเจ้า ซึ่งจะขอร่ำเรียนและปฏิบัติตามกำลังสติปัญญาที่มีอยู่ต่อไป กรรมบันดาล ตอน จาคล้อยลูกอกตัญญู เรียบเรียงโดย ส.สิทธิสโก ท่ามกลางท้องทุ่งหญ้าอันร้อนระอุไปด้วยเปลวแดดของเดือนเมษามาศ ฝูงวัวจำนวนนับร้อยกำลังเล็มหญ้าที่ใกล้จะเหี่ยวแห้ง ภายใต้ต้นประดู่ใหญ่ที่กำลังผลัดใบ กระทาชายวัยใกล้ชรา นั่งครึ่งนอนครึ่งพิงโคนต้นไม้อยู่ จากกิริยาท่าทางดูเหนื่อยหน่ายอิดโรย ดุจดังบุคคลผู้สิ้นหวัง หากพินิจดูอย่างใกล้ชิดจะเห็นว่าในตาข้างขวาของแกลึกโบ๋เหมือนถูกควัก แสดงถึงการบอดอันมืดสนิท ส่วนดวงตาข้างซ้ายก็ฝ้าฟาง มิอาจจะมองเห็นได้ชัดเจน เขาผู้นั้นคือนายโคบาลผู้รับจ้างเลี้ยงฝูงโคมหึมา เมื่อฝูงโคเคลื่อนที่ออกไปไกล แกก็จะออกกระย่องกระแย่งพาสังขารอันชวนสังเวชไปต้อนฝูงวัวกลับมา และปล่อยไว้ในที่ที่มองเห็นถนัดตา เขาผู้นั้นเป็นใครมีความเป็นมาอย่างไร ควรที่ผู้สนใจในเรื่องกฎแห่งกรรมจะต้องศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตของตัวเอง ในแถวย่านบ้านหนองระกำใครๆก็รู้จักจ่าคล้อย เพราะจ่าคล้อยเป็นตำรวจมือปราบระดับพระกาฬ และยศจ่าในสมัยนั้น มีอำนาจเป็นหัวหน้าสถานีได้อีกด้วย จ่าคล้อยเป็นตำรวจที่จับเก่ง มีน้ำใจเหี้ยมหาญจนได้รับสมญานามว่าจ่าคล้อยมือปราบ หากใครทำผิดละเมิดกฎหมายจ่าคล้อยจะจับกุมทันที ไม่ว่าจะเป็นคนของใครจ่าคล้อยจับทั้งนั้น เรียกว่าจับชนิดไม่เกรงหน้าพรหมหน้าอินใดๆทั้งสิ้น เหตุนี้จึงทำให้จ่าคล้อยเป็นที่น่าเกรงขาม และเกลียดชังของเหล่าทุจริตชนเป็นยิ่งนัก แม้ไอเสือที่ขึ้นชื่อว่าขุนโจรก็ต้องสิ้นชื่อ เพราะฝีมือจ่าคล้อยมามากราย จ่าคล้อยเริ่มต้นชีวิตตำรวจโดยมาจากทหารเกณฑ์ด้วยความขยันหมั่นเพียรและจริงจังกับหน้าที่การงาน แกได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นมาเป็นจ่าตั้งแต่อายุไม่ถึง 35 ปี นับว่าจ่าคล้อยเจริญงอกงามในราชการเป็นอย่างดี แม้ผู้บังคับบัญชาก็เชื่อถือมั่นใจในฝีมือและวางใจในความสามารถ บิดาของจ่าคล้อยมีอาชีพทำนา มีเคหสถานอยู่ในเขตปกครองของจ่าคล้อย แกอยู่สองคนตายายเพราะลูกๆแยกย้ายกันไปทำมาหากินหมดแล้ว ฐานะความเป็นอยู่ของแกเรียกว่าพอมีพอกิน ไม่เดือดร้อนแต่อย่างใด บ่ายวันหนึ่งระหว่างแดดร่มลมตกจ่าคล้อยคุมลูกน้องออกตรวจท้องที่ เมื่อผ่านมาถึงบ้านก็ชวนลูกน้องแวะเยี่ยมพ่อแม่ พ่อเห็นลูกชายมาเยี่ยมก็ดีใจต้อนรับขับสู้ หาน้ำหาท่ามาให้ดื่มกินกัน หลังจากพูดจาได้สักครู่ แกก็แวบออกไปข้างหลังบ้าน เพียงประเดี๋ยวใจแกก็หิ้วน้ำตาลเมากลับมา เมื่อบิดาหิ้วไหน้ำตาลเมามาวางลงตรงหน้าจ่าคล้อยก็หน้าตึงทันที เอ่ยถามบิดาด้วยเสียงกระด้างว่า ไหอะไรนะพ่อ ไอ้เป้ว่าพ่อเฒ่าตอบยิ้มยิ้มกำลังเหนื่อยชื่นใจดีนะไอ้หนู มันผิดกฎหมายนะพ่อ จ่าคล้อยปรามผู้เป็นบิดาด้วยน้ำเสียงไม่สู้ดีนัก พ่อก็รู้ว่าผมเป็นตำรวจ เออพ่อรู้ พ่อเฒ่าสารวนอยู่กับการรินสุราส่งให้ลูกชาย เอาดื่มเสียหน่อยมันชื่นใจดีนะลูก ผมจับนะพ่อจ่าคล้อยพูดเสียงแข็ง จากน้ำเสียงของตำรวจลูกชาย พ่อเฒ่าเงยหน้าขึ้นมองดูลูกด้วยความฉงน แต่พอเห็นสายตาอันจริงจังของจ่าคล้อย แกก็หน้าเสียแต่ยังแข็งใจพูดออกมา เอ็งจะจับพ่อเชียวหรือไอ้หนู จับสิ ตำรวจทั้งหลายต่างตกตะลึงในคำสั่งอันเฉียบขาดนั้น ทุกคนนึกไม่ถึงว่าหัวหน้าจะสั่งเช่นนั้น เป็นคำสั่งที่ต้องเป็นคำสั่ง ตำรวจนายหนึ่งตรงเข้าจับพ่อเฒ่า โดยวิธีเอาผ้าขาวม้ามัดแขนทั้งสองข้าง พ่อเฒ่ายืนน้ำตาไหล พูดอะไรไม่ออก ฝ่ายแม่เฒ่าที่กำลังหาอาหารเพื่อเตรียมต้อนรับขับสู้ลูกชายและเพื่อนๆอยู่ในครัว แกผวาออกมาอย่างงกเงิน แล้วก็ปูผ้าลงกราบลูกชายอย่างเกรงกลัว พร้อมกับเอ่ยขอร้องอย่างน่าสงสาร อย่าจับพ่อเลยลูก พ่อแกก็แก่แล้ว นึกว่าเห็นแก่แม่นะลูกนะ คำอ้อนวอนของแม่เฒ่าไม่เกิดผลแม้แต่น้อย จ่าคล้อยสะบัดหน้าพาลูกน้องจากไปโดยไม่แยแส พ่อเฒ่าจึงกลายเป็นผู้ต้องหาในฐานมีสุราเถื่อนไว้ในครอบครอง คืนนั้นพ่อเฒ่าต้องนอนในกรงขัง ทั้งนี้ด้วยคำสั่งของจ่าคล้อยผู้เป็นลูกชาย เหตุที่ต้องคุมขังก็เพราะว่าอำนาจการปรับเปรียบเทียบในสมัยนั้นขึ้นอยู่กับอำเภอ การจับกุมพ่อเฒ่าเป็นเวลาเย็น ทางอำเภอเลิกทำงานแล้วไม่อาจจะทำการปรับได้ พ่อเฒ่าจึงต้องนอนรอในห้องขังหนึ่งคืน รุ่งเช้าจ่าคล้อยก็พาพ่อเฒ่าไปปรับเปรียบเทียบที่อำเภอ ปลัดอำเภอผู้มีหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวน เห็นชื่อสกุลของผู้ต้องหาเหมือนกับนามสกุลของจ่าคล้อย จึงถามพ่อเฒ่าด้วยความสงสัยว่า ลุง ลุงเป็นอะไรกับจ่าคล้อยล่ะครับ ผมเป็นพ่อมัน พ่อเฒ่าตอบอย่างสะอื้นในอก แต่เดี๋ยวนี้ผมเป็นผู้ต้องหาเพราะลูก พ่อจ่าจริงๆหรือ ปลัดหันไปถามจ่าคล้อย ปรับก็ปรับเถอะน่าปลัด จ่าคล้อยตัดบทอย่างหงุดหงิดในอารมณ์ จะเป็นพ่อหรือเป็นใคร ผมก็จับทั้งนั้นหากทำผิดกฎหมาย ปลัดอำเภอถึงกับอึ้ง แต่นายอำเภอซึ่งนั่งทำงานอยู่ไม่ห่างนัก ได้ยินได้ฟังเรื่องราวจนหมดสิ้น ท่านลุกจากโต๊ะทำงานตรงเข้ามาหาทันที และพูดอย่างหนักแน่นว่า เงินค่าปรับเอาที่ผมแล้วกัน พูดจบนายอำเภอก็ควักเงินออกมาวางบนโต๊ะปลัด แล้วเดินจากไปด้วยกิริยาไม่ชอบใจ และคิดนึกในใจว่า ไอ้จ่าบ้าจับได้กระทั่งพ่อบังเกิดเกล้า ข่าวจ่าคล้อยจับพ่อบังเกิดเกล้าแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จากปากหนึ่งสู่ปากหนึ่ง และต่อๆกันไป ใครที่ได้รู้เรื่องราวนี้ต่างก็พากันสาปแช่งจ่าคล้อยว่าเป็นลูกอกตัญญู ทุกคนต่างพากันรังเกียจมองจ่าคล้อยด้วยสายตาอันเหยียดหยาม แม้ในวงราชการตั้งแต่ผู้น้อยถึงผู้ใหญ่ต่างมองจ่าคล้อยในทางลบสำหรับในอำเภอนั้นท่านแสดงออกถึงความไม่ไว้วางใจอย่างเด่นชัดพร้อมกับนำเรื่องนี้ไปสู่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองหรือผู้กำกับเมื่อรู้เรื่องแล้วต่างก็งุนงงไปตามๆกันจริงอยู่จ่าคล้อยปฏิบัติราชการตามหน้าที่แต่มันเกินกว่าเหตุอันว่าคดีก็เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายไม่ควรอาจเอื้อมจับกุมบิดามารดาให้ต้องมานอนอยู่ในห้องขังเช่นนี้ผู้บังคับบัญชาต่างนึกในใจว่าขนาดพ่อมันเองมันยังจับเราเป็นเพียงแค่นายจะไว้ใจมันได้ละหรือ จากนั้นจ่าคล้อยก็ถูกย้ายไปย้ายมาจากโรงพักนี้ไปสู่โรงพักโน้นเรียกว่าย้ายแบบไม่ข้ามปีกันแล้วกันผู้บังคับบัญชาที่เคยใกล้ชิดก็ขาดความไว้วางใจไม่เรียกขานวานใช้อย่างแต่ก่อนทำท่ามึนตึงเอาเสียด้วยขึ้นเงินเดือนก็ไม่ขึ้นขั้นสุดท้ายจ่าคล้อยก็ถูกออกจากราชการโดยได้รับบำนาญเพื่อการยังชีพอันที่จริงเรื่องจ่าคล้อยออกจากราชการนั้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆแต่เจ้านายเขาไม่ช่วยอาจจะเรียกว่าเป็นผลกรรมตามทันก็ว่าได้ ด้วยเงินที่สะสมไว้บ้างจ่าคล้อยพาลูกเมียมาตั้งร้านอาหารแต่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกร้านอาหารของจ่าคล้อยไม่ค่อยมีคนเข้าเรียกว่าขายไม่คุ้มค่าใช้จ่ายมิหนำซ้ำลูกชายสองคนของจ่าคล้อยที่เคยว่านอนสอนง่ายกลับกลายเป็นเด็กดื้อรั้นจ่าคล้อยจะว่ากล่าวอะไรเด็กหนุ่มทั้งสองกัดเถียงชนิดคำไม่ตกฟากเมื่อจ่าคล้อยกล่าวถึงเรื่องความกตัญญูลูกชายก็จะพูดถึงเรื่องที่พ่อจับปูเป็นข้อลบล้างนี่จึงกลายเป็นหนามที่คอยทิ่มแทงใจจ่าคล้อยอยู่เสมอมา เมื่อการค้าไปไม่ไหวจ่าคล้อยก็พาลูกเมียไปทำไร่ซื้อวัวมาเลี้ยงแต่ทำไร่ก็ไม่ค่อยจะได้ผลวัวก็ล้มหายตายจากไปจนหมดผลสุดท้ายเมียรักที่เคยร่วมห้องก็หลบหนีไปกับชายอื่นแม้ลูกทั้งสองโตขึ้นมีโอกาสเป็นข้าราชการก็ไม่ไปมาหาสู่นับวันมีแต่ห่างเหินราวกับไม่ใช่พ่อลูก ผลสุดท้ายจ่าคล้อยจึงได้รับจ้างเลี้ยงวัวให้คนอื่นและขณะที่ไล่ต้อนวัวอยู่นั้นไม่รู้ว่าใครที่ไหน เอากระสุนหนังสติ๊กยิงเข้าตาขวาจนแตกถึงกับหมอต้องควักออก และผลกระทบนั้นทำให้ตาซ้ายต้องฝ้าฟางลงไปจนมองเห็นภาพไม่ชัดอดีตจ่าคล้อยได้แต่รำพึงกับตัวเองว่าเวรกรรมของกูแท้ๆทุกวันนี้เมื่อแกมีเวลาหรือมีโอกาสได้พูดคุยกับใครแกก็จะสั่งสอนให้ทุกคนรู้จักบุญคุณของพ่อแม่หากลูกคนไหนอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อแม่แล้วไซ มันจะต้องได้รับผลกรรมอย่างแก และเป็นผลกรรมที่ไม่อาจจะแก้ไขได้เสียด้วย แม้แกจะนึกถึงเวรถึงกรรมได้ แต่มันก็สายเสียแล้ว เพราะคนเราทำกรรมอย่างไรไว้แล้ว จะหาอะไรมาลบล้างกรรมนั้นไม่ได้จำเป็นจะต้องก้มหน้ารับกรรมนั้นเมื่อถึงเวลาของมัน